ศาสนสัมพันธ์ ปันน้ำใจ ด้วยสายใยเอื้ออาทร กลุ่มศาสนสัมพันธ์สำนักสงฆ์บ้านไอเจี๊ยะ
เจริญพร นะครับบรรดาญาติโยมที่ได้ชมรายการโครงการศาสนสัมพันธ์ ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งทางกลุ่มศาสนสัมพันธ์นั้นก็ได้นำคณะขึ้นมา เพื่อที่จะทำการมอบผ้าห่มเขาเรียกว่าไออุ่นจากแดนใต้สู่เมืองเหนือนะครับ เพราะว่านำผ้าห่มนี้มามอบให้แก่โรงเรียนบ้านรักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนำพระพุทธรูปมายังหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวคือหมู่บ้าน ห้วยปูแกงนะครับ เข้ามายัง เส้นทาง น้ำเคียงดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเส้นทางนั้นก็ลัดเลาะมาตามเชิงเขานะครับ ก็เราก็ไต่เขามาเรื่อยๆ ซึ่งทางกลุ่มศาสนสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่ได้นำกิจกรรมโครงการดีๆเข้ามาสู่เมืองเหนือนั้น ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญของทางกลุ่มศาสนสัมพันธ์ และได้มีคณะสงฆ์เข้ามาร่วมทีมในการเดินทางที่จะมามอบไออุ่นให้กับทางเหนือนั้นรวมทั้งหมด 7 รูปด้วยกันนะครับ ซึ่งได้มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูวรปัญญาประยุทธ์เจ้าคณะอำเภอรือเสาะศรีสาครเป็นประธานในการนำคณะขึ้นมาในครั้งนี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือความรักความอบอุ่นที่มีให้แก่กันและกันจากทีมงานกลุ่มศาสนสัมพันธ์ และอยากให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่เป็นกำลังใจและคอยช่วยเหลือให้กับทางกลุ่มศาสนสัมพันธ์ต่อไป ผ้าห่มมาแล้วนะครับ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต มัวมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ใช่ไหมเธอเก่งใช่ไหม
แกะเลยแกะ ถ่ายที่กล่องไว้
ไปเขตการศึกษาเพราะว่าตอนนี้เราได้อาคารเรียนใหม่ อาคารเรียนจากรัฐบาลเพิ่งได้หลังเนี่ยค่ะ นอกนั้น ขอวิ่งขอบริจาคอันนี้หลังนี้ได้มาจาก ช่างกลปทุมวันเข้ามาออกค่า ก็เลยได้อาคารนี้มา อาคารตรงนู้นก็ ของ MV ค่ะเข้ามาทำให้
ขอเจริญพร คณะครูโรงเรียนบ้านรักไทย ตำบลจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะอาตมาภาพมาจากจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา เมื่อปีกลายก็ได้มาครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้นำอะไรมาฝาก ลูกๆนักเรียนทั้งหลาย ก็ทราบข่าวว่าก็มีความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องว่าผ้าห่มนอนบ้างอะไรบ้างเวลาฤดูหนาวก็เกิดความยากลำบากแล้วก็อากาศก็หนาวจัด ก็จึงได้คิดกันว่าจะเอาเครื่องบรรเทาความหนาวมาให้เป็นต้นว่าผ้าห่มนอนเป็นต้น
ยืนสองข้างยืนสองข้าง ตรงนี้ก็นั่งหน่อย วนา ไป
ยื่นมือมายื่นมือมา
แบมือลูกสาธุ เข้ามาลูก
จะบอกอย่างไร ให้เธอเข้าใจ ว่าโลกนี้มีอะไร อีกมากมาย ให้ลืมเรื่องราว ที่มันยังฝังใจ ปล่อยไป ให้มัน ผ่านเลย หากเก็บเอาความ ช้ำตรง เก็บความคืนคงใครโลกเขาจะรู้ ให้ลืมเรื่องราว หาใครดูสักคน ปลอบโยนด้วยรักที่จริงใจ ฉัน ก็เคยเป็นเช่นเธอ ที่เคยเจอกับเรื่องเลวร้าย คงต้องมี เรื่องราวอีกมากมายสีสันหลากหลายความหมายรักต่างกัน จะบอกอย่างไร ให้เธอเข้าใจ ว่าโลกนี้มีอะไร อีกมากมาย ให้ลืมเรื่องราว ที่มันยังฝังใจ ปล่อยไป ให้มัน ผ่านเลย ฉัน ก็เคยเป็นเช่นเธอ ที่เคยจะเจอกับเรื่องเลวร้าย คงต้องมี เรื่องราวอีกมากมายสีสันหลากหลายความหมายรักต่างกัน จะบอกอย่างไร ให้เธอเข้าใจ ว่าโลกนี้มีอะไร อีกมากมาย ให้ลืมเรื่องราว
สำหรับ ความ ที่เด็ก ได้รับผ้าห่มนะครับ กับสิ่งของที่ได้รับมอบนะครับ ก็รู้สึก ปลาบปลื้มดีใจมากนะครับ เพราะว่าเด็กที่อยู่นี้ขาดแคลนสิ่งของมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนหรือว่าขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนนะครับผ้าห่มนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบช่วยให้เด็กนี้ได้รับความอบอุ่น เด็กก็ ยิ้มแบบ ปลาบปลื้มมากครับ ดีใจมากครับสำหรับสิ่งของที่พระอาจารย์ได้มามอบให้ครับผม
ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับผม
ขอบคุณมาก
ก็เคยเป็นเช่นเธอ ที่เคยจะเจอกับเรื่องเลวร้าย
จงกลางค่ะในเมืองค่ะ
แล้วเขามีหนังสือธรรมะให้ไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีแล้วมีแต่พระแล้วจะรู้ได้ยังไง
มีพระค่ะ แล้วตอนนี้ เจ้าวาดวัดจองกลางก็จะมาทำซุ้มให้ใหม่เพราะว่ามันซุ้มมันไม่เหมาะ
ไม่ต้องให้ท่านเอาหนังสือธรรมะมาด้วยงั้นเด็กจะรู้ได้ไงเอาพระมาตั้งหมายความว่ายังไง
ปกติตอนเช้านี่มีสวดมนต์ไหม
มีค่ะสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าแล้วก็ วันศุกร์แล้วก็จะ สวดมนต์ทำนองสรพัญญาค่ะแล้วก็มีการนั่งสมาธิ
ดีละ
ทุกวันศุกร์
แสดงว่าในนี้ก็เป็นพุทธทั้งหมด
ค่ะเป็นคือเขายังนับถือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาพุทธเข้ามาแทรกเรื่อยๆ
นะคะก็มีความยินดีมากที่พระอาจารย์เล็งเห็นเด็กบนดอย อย่างน้อยก็ให้ความอบอุ่น ให้ ผ้าห่มกันหนาวนะคะก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขาดเหลืออะไรที่ต้องการจะให้ทางท่านผู้ชมที่ชมรายการแล้วก็อยากจะได้รับสนับสนุนก็คือบอกได้เลยนะครับ
ก็ ค่ะก็ตอนนี้ทางโรงเรียนต้องการหนังสือค่ะ หนังสือที่จะมาให้ในห้องสมุดแล้วก็อุปกรณ์กีฬา แล้วก็ อุปกรณ์การเรียนบางส่วนอย่างเช่นสมุดดินสอ ไม้บรรทัดยางลบขนาดเนี้ยค่ะ แล้วก็หนังสือห้องสมุด เพราะว่าตอนนี้เรามีห้องสมุดแต่เราหนังสือเรามีน้อยอะค่ะ
หนังสือที่ต้องการจะเป็นหนังสือประเภทไหน
ก็อยากได้แบบ พวก สารคดีความที่มีความรู้อะค่ะที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับความรู้ แล้วก็การ์ตูนบ้างค่ะ
แล้วถ้ามีท่านผู้ชมต้องการจะบริจาคได้ที่ไหนแล้วก็สามารถส่งมาได้อย่างไร
อ๋อส่งมาได้ที่ตามที่อยู่นะคะก็คือโรงเรียนบ้านรักไทยตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนรหัสไปรษณีย์ก็58,000นะคะ58000ส่งมาตรงที่ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เลยค่ะ
เบอร์สามารถติดต่อได้ไหม
เบอร์สามารถติดต่อได้คือ 0895572258 ค่ะนี่เบอร์ตรงของผู้อำนวยการโรงเรียนนะ
ครับ ครับก็กลุ่มทีมงานศาสนสัมพันธ์นะครับวันนี้ได้นำผ้าห่มมามอบให้กับโรงเรียนบ้านรักไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ได้มีความตั้งใจไว้นะครับเมื่อปีที่แล้วกับการที่จะนำไออุ่นจากแดนใต้สู่เมืองเหนือซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าคณะทั้งหมดได้รวบรวมผ้าห่มนะครับมามอบให้กับน้องๆหนูๆโรงเรียนบ้านรักไทยและไม่พลาดนะครับที่จะนำอุปกรณ์เสริมคืออุปกรณ์กีฬาและ เรื่องของหนังสือในการที่จะใช้ในการเรียนการสอนนะครับอีกต่อไปก็คงจะได้นำขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือเป็นไออุ่นเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกลางใจเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานนะครับวันนี้กิจกรรมของกลุ่มศาสนสัมพันธ์ทางคณะสงฆ์จังหวัดนราธิวาสรวมถึงคณะสงฆ์ในเขตอำเภอรือสอศรีสาครได้ร่วมกันพร้อมทั้งคณะแม่ขาวที่ได้ร่วมนำผ้าห่มมากันในวันนี้ก็ขอเจริญพรกับ บรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรายการโครงการศาสนสัมพันธ์ไออุ่นจากแดนใต้สู่เมืองเหนือเจริญพร
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนและภัยผ่านใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฝันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทาง